อ๋อสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับเดคุงเดคุงจะมาเล่น เกม Osu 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 ถูกแล้ว <laughs> ก็เนื่องในวันนี้เป็นวันพิเศษ ผมก็จะ <laughs> จะร้องเพลงให้ฟังนะครับ ขอเวลาแป๊บนึง ว่าเพลงไหนเหมาะที่จะร้องที่สุด เพลงอะไรเหมาะที่จะร้องที่สุดหรอ Osu ผมก็เพลงเยอะไปนิดนึงผมก็ขอโทษที่แบบหาเพลงที่เข้ากับตัวเองแป๊บนึงนะครับ อ้าวไม่ใช่เพลงนี้ ผมยังไม่ได้บอกว่าผมจะร้องเพลงนั้น เดี๋ยวนะครับ เพลงนี้ก็ดีนะเพลงนี้ก็ดีนะ เพลงนี้ก็ดีนะ โอ้ทำไมซอสอาร์ตอะไรเยอะมากเลย อ้าวเดทอะไรก็เยอะนะครับ โอเคเพลงนี้แหละครับ เพลงเดียครับผมก็โอเคผมจะเล่น hard แล้วกันมันก็ยากอยู่นะครับ พอพาอะไรก็ขอโทษด้วยละกันนะครับผมก็พูดญี่ปุ่นไม่ชัดเหมือนกันครับ หมดแล้วหมดแล้ว อ๋อเนาะวันนี้ก็คลาสแบบพิเศษไปแล้วกันร้องเพลงให้ฟังด้วย頭の中で聞こえる君の声が今も私の心を揺さぶる記憶の中で君はいつでも優しく転んでいるよ。あの日軽とし君と二人笑いながら手をつないでずっとずっとこんな時は続くと思う組み込み君が最後に言った言葉今までありがとうかずっと涙なないねんだ。会いたくて泣いたくて声にならないほで君の名前を呼び続ける。悲しくて苦しくて一人の夜が可愛いから夜空見上げて君をしかしてる。
มิดไปแล้วครับลูกหนึ่ง <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ผมก็ร้องผิดไปด้วยท่อนหนึ่งด้วยครับ <laughs> 君がくれた指輪を今でしてるよ。声が二人の最後の絆だから。遠い遠い世界で君は今も指輪をつけてくれているの。いつかいつか君に好かれていいと思うの今気持ちはずっとずっと私の心の向から言うているままで、ここで私の今もる君にはこのに私のことを歌うよ。会いたくて会いたくて声にならないほど君の名前を呼び続ける。悲しくて苦しくて一人の夜が可愛いから空見上げて大好きな君のことずっと夏ならいいよ。包みからうの式の中しても最後まで胸なかったどこどこ君いるくるよ。君のことずっと愛しているから。ร้องผิดไงแล้วขออภัยด้วยนะคะ ผมก็ร้องไม่เก่งเหมือนกัน นั่นแหละว่ะเอฟ ผมก็มิดไป3แล้วก็ แค่นี้แหละครับ ก็โอเคนะคะ ก็วันนี้ intro เปิดแล้วก็คือเพลงนี้แหละครับ ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกัน บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับ